มาทำความรู้จักกับบริการของน้อง ITEL กันดีกว่า ด้านการให้บริการโครงข่ายใยแก้วนำแสงและติดตั้งโครงข่าย บนโครงข่าย Interlink Telecom ทั้งเส้นทางรถไฟและเส้นทางถนน พร้อมบริการองค์กรธุรกิจด้วย วงจรเช่าแบบ MPLS บริการ Interlink Fiber Optic Network ด้วยเทคโนโลยี MPLS ไอ พี วี พี เอ็น วงจรเช่าแบบ Wavelength บริการ Interlink Fiber Optic Network ด้วยเทคโนโลยี ดี ดับเบิลยู ดี เอ็ม วงจรเช่าส่วนตัว Dark Fiber บริการ Interlink Fiber Optic Network แก่ลูกค้าที่มีการใช้งานเชื่อมต่อข้อมูลขนาดใหญ่ วงจรเช่าระหว่างประเทศ ไอ พี แอล ซี เพื่อเชื่อมต่อเครือข่ายไปยังต่างประเทศ และบริการ Customized Solution ที่มีทีมวิศวกรมาช่วยบริหารโครงข่ายของท่าน เพื่อให้องค์กรของท่านได้รับบริการที่ตรงตามความต้องการ ด้านการให้บริการศูนย์สำรองข้อมูลหรือ Data Center ที่มีความปลอดภัยและทันสมัยที่สุด ให้บริการศูนย์รับฝากข้อมูลและเป็น ดี อาร์ Site ให้กับองค์กรขนาดใหญ่หรือพื้นที่เช่าวางเซิร์ฟเวอร์สำหรับลูกค้าทั่วไป หมดกังวลทุกปัญหาด้วยบริการหลังการขายที่ดีและรวดเร็ว พร้อมศูนย์บริการลูกค้ากว่า สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ